ก็เลยว่าเรียนใหญ่เรียนอย่างเด็กหัวก็ไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาเฮ็ดวังเว้นค่ะ
เออเออ
วันนี้บอสสวยมากนะคะ
ชุดแบบเลิศ
นี่
คือแบบยังกับลูกศิษย์
แบบซีอีโอผู้บริหารสาว
พี่โจสวัสดีค่ะ
เออ
พี่โจเป๊กหรือยัง
แต่ว่าบอสท่านท่านอามาเป็นบอสตอนนี้
มีการเตรียมชุดในการพร้อม
แสดงว่าน้ำถุงแม่มันบอกน้ำถุงแม่มันบอก
แมนจ้า
จริงจังแห้งจริงจังแห้ง
มีการเนี่ยโค้ชเจ้าคนมาเตรียมชุดในการพร้อม
ลูกเที่ยงวันท่อปลูกกัน
คือมันสี่สองทุ่มแล้วเด้นี่พี่เห็นยังอยู่
นี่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 
อะไรลูก
วัดแพลวถ้าสายใต้โต๊ะปัดปัดจะบอกไม่หมดว่าเป็น
พี่
มา
ลูก
ลิตาสวยเหมือนแม่แพรว
ให้เบียร์ขวดหนึง
เกี่ยวอะไรครับ เอาไม่เตะเอาแล้วลูก เตะเอาเตะเอาครับเตะเอาเร็วๆหนึ่งสองบูเท่มาก
ตามแม่เนี่ยไม่ลงสักทีอ่ะ
เท่มาก
เขาเต้นอย่างนี้อะไร อย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเวลาหมุนอย่างเงี้ยปุ๊บค่อยหมุนฝั่งนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม แล้วค่อยหมุนฝั่งนี้
เต้นแล้วค่ะนาริตะไป
แล้วหนูทำไมหนูหมุนไม่ถูก
ไหนลองสิลูกลองสิ
พรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวันที่ซ้อมจริงนะคะ
ลองสิ
วันนี้จบเพลงหรือยังคะ
พรุ่งนี้ซ้อมอีกทีหกโมงเย็น
จบเพลงแล้วค่ะ
แล้วก็เพิ่มค่ะ
ไหนลองเต้นให้แม่ดูสิลูก
รถใครอ่ะ
อ่าไปทำอะไรนานจังเลยคะ
ไปนอน
พอแล้วเหรอบอสัน
เอาเข้าเองก่อนเข้าไปเองก่อนเข้าจะมาไปร้านนวดดิ
โอ๊ย
ไปบ้าไปกับพี่บอย
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่แต่ไปจริงใช่ไหม
ฮะ
ไปจริงป่ะ
เอาไปไปจริงครับ แล้วก็มีมานวดที่บ้านแบบ ถูกใจเอามานวดที่บ้านเลย
เนี่ย
ถูกใจ
เมื่อคืนก็มี
ไปแอนเห็นอยู่
เมื่อคืนก็มี
ใช่แพรวพราว
ก็นั่นแหละเห็นอยู่
จ้างหมอนวดมา
และแพรวพราวใจกว้างด้วยให้นวดขารีดเลยหมดเลย
ใช่ ใช่
เนี่ย
ป้าแอนก็เห็นเป็นพยาน
จ้างหมอนวดมาบ่พอจ้างย่างตีนไก่ให้กินอีก
นี่บอบอลนี่เนี่ยหมอ วายผู้ใดย่างกินไก่อยู่
หมอหมอนวดอยู่ตรงนี้บอกโอ๊ยหมออย่าหมออย่า
เนี่ย
จ้างชุดอันนั้นนะ
เดี๋ยวไปแต่งตัวกับป๊าปีไป
ถามหาปะปิ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะจัดเต็มวันที่สิบเก้า
ถามหาปะปิ๊กกระโดดข้างแล้ว
สวยมากค่ะ
บรรยากาศนะคะ
บอส
วันนี้บอสสวยมาก หมุนหมุนหมุนยังไงนะลูก หมุนยังไงนะไปเต้นอ่ะหมุนยังไงนะ หมุนยังไง หมุนยังไงอ่ะ หมุนหมุนฝั่งไหนก่อนอ๋อโอเคโอเค แล้วก็หมุนฝั่งไหนคะ
นิตาไปแล้ว
ไปลูกไปแล้ว
เบิ้งก็นางก็เลยเนี่ย
รอค่ะ
เสียเสียอย่างไงนะลูก อย่างไงแตงนะ
รอ รอค่ะได้อย่างเดียวบักลานะอ๋อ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 ทำทาทำทา
ยังไงแตงนะ
หนึ่งสอง
เออแตงลูกเตยแรง
เอ้ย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 
ใช่ไหม
เกียวอย่าหล่อหลายเกียว
เอาลงมา
ลุกขึ้นลูกมันจะล้มอืมเล่นกับเด็กใหม่เออลุงอ้วนไปไหนก่อน
เดี๋ยวไหม
เด็กใหม่
ลุงว่าไม่เร็วลุงว่าไม่เร็ว
ลุงอ้วนมานี่เร็ว
ลงมา
หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
บรรยากาศนะคะตอนนี้ อ่าทีมงานก็กำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ